สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ วันนี้นะคะ Mae Sri Rita นะคะ เลิกงานนะคะ มาออกกำลังกายคุณผู้ชมคะจะดูว่าออกกำลังกาย คราวนี้นะคะ จะลดน้ำหนักค่ะผู้ชมค่ะ ไม่รู้ว่า คราวนี้นะตั้งใจมากเลยนะคะ ตั้งใจทุกครั้งเลยค่ะ <laughs> ตอนนี้ทำอะไรคะตอนนี้มาเขาเรียกว่าขี่จักรยานไม่ใช่ cardio นี่มา cardio นะคะ อันนี้มา cardio นะให้ชม cardio นะผู้ชมคะ อ่ะ ให้ชมนะคะ ตอนนี้นะคะก็มาเป็น guest นะคะผู้ชมคะ มา cardio อยู่นะผู้ชมคะ เลิกงานมาก็มาออกกำลังกายนะคะกับน้องๆนะคะผู้ชมคะ มาดูว่าแม่ค้านี้ Mae Sri Rita จะลดลงมาได้หรือเปล่านะคะ เลิกงานแล้วมาออกกำลังกายค่ะผู้ชม มาฟิตหุ่นนะคะ เดี๋ยวไม่สวย ไม่เดี๋ยวไม่มีใครมาจีบแม่สี ต้องฟิตหุ่นให้สวยค่ะผู้ชม เอาละค่ะต่อไปนะคะ ก็จะเป็นเครื่องต่ออันอื่นนะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นมาขี่จักรยานนะคะผู้ชมค่ะเดี๋ยวจะเลือก จักรยานนะคะ จักรยานสีแดงไม่ใช่ค่ะไม่ใช่นะคะ ตอนนี้ก็มาขี่จักรยานนะคะ ปิดพุงนิดนึง ฟิตค่ะฟิตหุ่นนะคะ เอาละค่ะวันนี้จักรยานเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะไปเครื่องอื่นกันต่อนะคะ ที่นี่นะคะ มีอุปกรณ์เยอะแยะมากมายเลยนะคะ แล้วก็ไม่แพงด้วยนะคะผู้ชม วันนี้นะคะเราก็ไปหาเครื่องเล่นต่อนะคุณผู้ชมครับ Mae Sri Rita ชวนมาออกกำลังกายนะคะ ตรงนู้นก็จะเป็น เดินนะผู้ชมคะ เราก็จะไป เครื่องเดินนะผู้ชม อันนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์ในการเดินนะคะ เยอะมากค่ะ นะคะผู้ชมค่ะ ตอนนี้นะคะ Mae Sri Rita ก็ มาที่ ลู่เดินนะคะ เดินไปก่อนแล้วค่อยๆวิ่งนะคะผู้ชมคะ รอบนี้ก็เอาจริงทุกรอบนะคะ นี่ก็มาใส่ลูกปัดนิดนึงนะคะ เพื่อความ ตอนนี้ก็ มาเดินไปก่อนนะคะ หลังเลิกงานนะคะ ก็มาออกกำลังกายกับน้องๆนะคะ ตอนนี้นะคะก็ไปเดินเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้ก็จะมาลองหาที่ใหม่นะคะ อุยตายแล้วตรงนั้นนะคะท่านผู้ชมตรงนั้นน่าไปเล่นตรงนั้นมากเลยนะคะ เดี๋ยวจะมาดูที่เขายกน้ำหนักตรงนี้นะคะ เดี๋ยวพี่ศรีต้าจะเล่นตรงนี้นะจ๊ะผู้ชมค่ะ เปลี่ยนเป็นตัวนี้ดีกว่าค่ะ เอาตัวนี้ก่อนนะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวก็มาดูนะคะพี่ศรีต้า จะไปที่ตัวไหนนะคะ อันนี้25ก่อนแล้วกันนะ ไป เอาเบาๆก่อนค่ะ ไม่ไหวค่ะ เดี๋ยวขาอ้าไม่ออกค่ะผู้ชมค่ะ ตอนนี้ก็เปลี่ยนมาแล้วนะคะ มาเปลี่ยนอีกตัวเป็นการบริหาร ขานะคุณผู้ชมคะ ก็เป็นอันว่านะคะการออกกำลังกายของ Mae Sri Rita นะคะ หลังเลิกงานก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะผู้ชมค่ะ ไว้คราวหน้าจะมาออกกำลังกายใหม่นะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนกลับบ้านอาบน้ำนอนค่ะ เหนื่อยมากเลยนะคะ ทั้งทำงานนะคะ แล้วก็ออกกำลังกายนะคะ แล้วเจอกันใหม่คราวหน้าค่ะ Good night นะจ๊ะ บ๊ายบาย